Hello ดี ช่วงนี้ผมแทบไม่ได้ลงคลิปเลย แล้วขึ้นเป็นเล็กหนาเนี่ย จริงๆผมขอลอง ผมลอง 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 รอ ขอ
สวัสดีครับ
ขอพี่คนนี้ทำคลิปด้วยแล้ว ผมชื่อว่าเนี่ย ผมขอโปรดติดตามช่องนี้ก่อนที่มาดูคลิปผมนะครับ พี่กันเอง คือผม ได้ครับ ผมชื่อนะครับ 0PP 0PEEGU วันนี้ผมอาจจะได้ทำคลิปกับพี่เขานะ Yes เยี่ยม เยี่ยม โอ้ ตบไม่ทัน ตบไม่ทันแบบเนี้ย กดติด กดไลค์เลย นี่ COMMEN มันจะบอกวิธีเล่นนั้น มันจะบอกวิธีเล่น วิธีแบบเอาชีวิตรอดในเรดเรียวโดยที่คุณไม่ต้องแบบไปเจ็บตัว วิธีแรกนะครับ คือคุณไปเอาไอ้แผ่นกระดาษแบบเอี้ยวๆ แบบโอ้ยเลย มันแบบ มันอยู่ตรงหน้าแบบอะไรนะ อะไรวะ อะไรนะ อะไรนะ มันคืออะไรวะ กูลืม หวังว่ามันจะไม่บอกว่าคลิปจะไม่ตัดก่อนนะ คลิปอันนี้อาจจะสั้นหรือยาวยังไม่รู้เลย ลองดูหน่อย เออฮะ ไม่แน่ ถ้าทุกคนอยากเล่นกับผมจริงๆ ใน Roblox กดติดตามชื่อบนหน้านั้นได้เลย ไปแบบ ไปดูเลย ไปดูเลย มันยืนเออเอยเลย แบบมันเดี๋ยวเราไปแบบเป็นชื่อคลิปเราก็ได้วันเนี้ย ใครอยากเล่นแอด Yes โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ กระตุก โอ้ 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 นี่ก็แบบมีแบบ ไหนขอลองดูดิ เป็นว่าอะไร คุณพอใจกับการแจ้งเตือนเตือนนี้ของ YouTube ไหม คลิปสุดท้าย ไม่พอใจ ถ้าไม่พอใจแล้วจะทำไมอะ ทำไมอะ ฮะ จะไม่พอใจแล้วทำไมอะ เว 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 ไอ้บ้าอะไร กูมีพลั่วเว้ย พลั่วเอาไป สมมันน่ะ ตุ้ย กูหวังว่ากูไม่ได้ยืนกลางถนนใช่ไหม ทดเว้นมาแล้วครับฟู เอาชีวิตรอด 100 วันในเกม Roblox Roblox ไปดิ มึงไปกูได้ยังเนี่ย เพื่อนมึงเป็นไรปะเนี่ย ไปเพื่อน เพื่อนมึงไม่ได้เป็นไรใช่ไหม ไม่ได้เป็นไรใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ สนุกเลย ตบหัวแม่ง วิธีที่สอง เอาชีวิตรอดในเรดเรียว คือ แนะนำนะ คุณควรไปอยู่ตรงที่เซฟ ให้ป้อมมันยิงไอ้ซอมบี้ให้มันตายให้หมดอะ อย่างนั้นนายก็จะรอดนะ อย่างนั้นนายก็จะเงินฟรีไปทันที เข้าใจไหม เย้ จะว่าไปกูเอาซอมบี้ไปขายได้ไหมเนี่ย กูอยากเอามึงไปขายวะ เฮ้ย มึงอย่า เสียงอะไรข้างหลัง เฮ้ย มึงช่วยกูก่อน มึงช่วยกูก่อน อีได้เวลาต่อกันแล้ว ไปตาย ไปต่อกันมาลูก พระเจ้าช่วย มันตอกมันอะไรกัน มันตอกอะไรกันนักหนาวะ เดี๋ยวกูโยนนิวเคลียร์ตรงนี้ก็ได้วะ นิวเคลียร์ เอ๊ะ เอา กูลืมว่ะ กูลืมเลยว่า กูไม่ได้เวลาตะดีกว่า ระเบิดคอมกูอีกแล้ว